ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ชี้เป้าเผยรายชื่อ ห้าสิบสี่ จังหวัด รับฝนชุดแรก พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน ในด้านของพื้นที่ฝน ห้าสิบสี่ จังหวัด ที่จะเริ่มมีเข้ามานะครับในคืนนี้ ฝนชุดแรกนะครับ รวมถึงพื้นที่ฝนที่จะมีเข้ามาในช่วงระยะเวลา เจ็ด วันล่วงหน้า พื้นที่ไหนจะตกหนักจะตกแรงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนมู่หลานที่กระทบเข้ามาในทางอ้อม ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยและทางตรงของภาคเหนือ ถึงกระนั้นนะครับภาคอีสานในหลายพื้นที่ยังคงแห้งแล้ง ยังคงรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรม ซึ่งปริมาณของฝนที่ตกส่วนมาก ก็เป็นฝนเล็กน้อยดินๆปลอยๆ แต่ส่วนน้อยก็มีนะครับที่มีฝนตกหนักตกแรง จนได้น้ำได้เนื้อในการทำเกษตรกรรม ซึ่งนะครับแอดมินเชื่อว่าสถานการณ์ฝนฟ้าของประเทศไทย จะค่อยๆคลี่คลายและกลับเข้าสู่สภาวะปกติ จะเริ่มมีน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้วนะครับ เนื่องจากนะครับ ในช่วงนี้ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อนลง ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเล ทั้งทะเลฝั่งอันดามันทั้งทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย จึงทำให้มีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมเวียดนามทางตอนบนรวมถึงอ่าวตังเกีย ซึ่งฝนที่ตกหนักนะครับ ส่วนมากจะเน้นทางด้านภาคเหนือทางตอนบนและอีสานทางตอนบนเป็นส่วนใหญ่ ส่วนคลื่นลมทะเลมีกำลังอ่อนนะครับในช่วงนี้ คลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และหลังจากนั้นนะครับ ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป หรือนะครับ ตั้งแต่ในคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ ในบางส่วนก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาแล้วนะครับ จากร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ และภาคอีสานทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนบน ซึ่งจะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่มีกำลังอ่อนนะครับ จะเพิ่มกำลังแรงขึ้น ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออกและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงได้มากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ ซึ่งนะครับคาดว่าในช่วงวันที่ สิบหก จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม ฝนจะตกหนักตกแรง ขอให้ระวังในด้านของฝนสะสม ซึ่งอาจจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะนะครับพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับธารน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยต้องระวังนะครับ และชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันด้วยนะครับ ซึ่งพื้นที่ของภาคเหนือนะครับ ชัดเจนตั้งแต่ในช่วงวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สิบห้าถึงยี่สิบ สิงหาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น หกสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนในวันนี้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะตก ส่วนมากจะเน้นทางด้านของฝั่งตะวันออกของภาคนะครับ ซึ่งจะมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในช่วงบ่ายค่ำดึก จนถึงเช้า ฝนฟ้าคะนองเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน เริ่มตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้ และทางตอนล่างรวมถึงฝั่งตะวันออกจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงค่ำดึก ในวันนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ซึ่งส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมถึงอุบลราชธานี ซึ่งนะครับหลังจากนั้น สิบห้า สิงหาคม จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม ฝนจะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ เป็น หกสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคกลางนะครับ ในวันนี้ฝนยังไม่มากนะครับ แต่ก็ยังมีตกเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในวันนี้และในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคมจะอยู่ที่ สี่สิบ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ซึ่งจะเน้นนะครับบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐม ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นชัดเจน จะเริ่มในช่วงวันที่ สิบหก จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ จะมีฝนตกหนักตกแรงเกณฑ์ของฝนอยู่ที่ หกสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ในวันนี้จะมีฝนเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ซึ่งจะเน้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด คลื่นลมนะครับ ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนนะครับหลังจากนั้น สิบห้าถึงยี่สิบ สิงหาคม ฝนจะเริ่มหนักเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับ เป็น หกสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ คลื่นลมคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส พื้นที่ของกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในวันนี้ฝนนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หลังจากนั้น สิบห้า สิงหาคมจนถึง ยี่สิบ สิงหาคม ฝนจะเริ่มหนักเริ่มแรงขึ้นนะครับ เป็น หกสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของภาคใต้นะครับ ฝั่งตะวันออก ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคม ฝนลดลงนะครับ อยู่ที่ สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สิบหก ถึง ยี่สิบ สิงหาคม ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคมวันนี้และพรุ่งนี้ จะมีฝนเล็กน้อยเข้ามา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ จากนั้น สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคมฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้น เป็น สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ในช่วงนี้ ดังนั้นนะครับ โดยสรุปในวันนี้ สิบสี่ สิงหาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อน จากหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวขึ้นปกคลุมเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกีย ประเทศไทยจึงมีฝนลดลงนะครับ และกลุ่มฝนจะเริ่มเพิ่มเข้ามานะครับ ในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้า บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกในบางพื้นที่ จากนั้นในช่วงวันที่ สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม ปัจจัยของฝนที่จะเพิ่มขึ้นจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ และอีสานทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จากกำลังอ่อนจะเพิ่มกำลังเป็นกำลังแรงขึ้นนะครับ จึงทำให้ทั้งภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามานะครับ และคลื่นลมจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ระวังน้ำท่วมน้ำหลากในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคมไปด้วยนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ